สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นอีกนิดนะครับ เกี่ยวกับบริษัท Thai Foods Group หรือ TFG ครับผม ซึ่งก็เป็นชื่อที่เอ่อเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วในฐานะผู้เล่นรายใหญ่มากๆ ในอุตสาหกรรมอาหารบ้านเรา แล้วเราก็มีข้อมูลที่น่าสนใจหลายด้านเลยครับทั้งเรื่องเออการเติบโตของธุรกิจส่งออกที่ดูเหมือนจะแข็งแรงเป็นพิเศษเลยช่วงนี้ แล้วก็มีเรื่องใหม่ที่น่าจับตามากๆ คือการขยายตัวอย่างรวดเร็วของธุรกิจค้าปลีกของ TFG เองเลย
ใช่ค่ะ คือภาพของ TFG ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะ จากเดิมที่เราอาจจะรู้จักเขาในฐานะผู้ผลิตผู้ส่งออก เนื้อไก่เนื้อหมูรายใหญ่ ๆ ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขากำลังสร้างอีกขาหนึ่งที่สำคัญมากๆขึ้นมา ก็คือธุรกิจค้าปลีก ผ่านร้านที่ชื่อว่า Thai Foods Fresh Market นะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวตรงนี้ เออ น่าสนใจมากจริง ๆ เพราะมันอาจจะเป็นเหมือนกับเครื่องยนต์ตัวใหม่เลยนะ ที่จะสร้างการเติบโตสำคัญสำคัญให้บริษัทในระยะยาวได้เลยค่ะ
โอ้ น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เราลองมาสำรวจกันหน่อยดีไหมครับว่า TFG เนี่ยเขากำลังเดินไปทางไหน อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญ แล้วก็อะไรที่ทำให้ธุรกิจนี้น่าติดตามเป็นพิเศษในช่วงนี้ เราจะลงรายละเอียดกันในเอ่อสองส่วนหลักๆนะครับ คือฐานธุรกิจเดิมที่แข็งแกร่งมากๆ อย่างเรื่องส่งออก กับเอ่อการรุกคืบครั้งใหญ่ในสมรภูมิค้าปลีกนี่แหละครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าไอ้ความแข็งแกร่งเดิมในตลาดส่งออกเนี่ย มันมาจากอะไรกันแน่ แล้วก็เรื่องราวใหม่ในธุรกิจค้าปลีกที่กำลังเกิดขึ้น มันมีนัยยะสำคัญยังไงต่อภาพรวมของบริษัทนะคะ
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดส่วนแรกกันก่อนเลย ธุรกิจดั้งเดิมที่สร้างชื่อให้ TFG มาตลอดก็คือการส่งออกเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะไก่กับหมู ข้อมูลที่เรามีนี่ชี้ว่ายอดขายส่งออกโตต่อเนื่องเลย โดยเฉพาะเอ่อครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า นี่ มีการพูดถึงว่าส่งออกไก่ทำสถิติสูงสุดใหม่หรือ New High ด้วย มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงโตได้ดีขนาดนั้น
ค่ะ ถ้าดูปัจจัยหลักๆนะคะ ก็จะมาจากประมาณ สอง ส่วนใหญ่ๆ หนึ่ง คือเรื่องโอกาสทางการตลาดที่มันเปิดกว้างขึ้นมาพอดี กับ สอง คือการบริหารจัดการภายในของเขาเองที่ทำได้ดีมากๆ ถ้าพูดถึงโอกาสทางการตลาดนะคะ สิ่งที่น่าสนใจคือ มันมีปัจจัยภายนอกเข้ามาช่วยพอดีเลย อย่างที่เรารู้กันว่าบราซิลเป็นผู้ส่งออกไก่รายใหญ่มากๆของโลกใช่ไหมคะ แต่ว่าในช่วงไตรมาสที่ สองที่ผ่านมาเนี่ยบราซิลเขาเจอปัญหาเรื่องไข้หวัดนกนะคะทำให้บางประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มยุโรป เขาต้องระงับการนำเข้าไก่จากบราซิลไปชั่วคราว ประมาณเอ่อหกสิบ วันได้
อ๋อ ครับครับ พอผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดโลกอย่างบราซิลเขาสะดุดไปชั่วคราว มันก็เลยเหมือนเปิดช่องว่างให้ผู้ส่งออกเจ้าอื่น อย่างไทยเรานี้แหละ เข้าไปแทนที่ได้ แล้ว TFG ก็สามารถคว้าโอกาสตรงนี้ไว้ได้ทำให้ส่วนแบ่งตลาดในยุโรปเพิ่มขึ้นว่างั้นเถอะครับ
ใช่เลยค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมาก ๆ ที่ TFG เขาสามารถตอบสนองความต้องการของตลาดที่มันเพิ่มขึ้นมาตรงนั้นได้ทันที แล้วก็นอกจากนี้ตลาดส่งออกหลักอื่น ๆ อย่างเอ่อญี่ปุ่น จีน หรือว่าเกาหลีใต้เอง ก็ยังมีความต้องการที่แข็งแกร่งอยู่นะคะ แต่ว่าเรื่องโอกาสอย่างเดียวมันก็คงไม่พอ ต้องชมเรื่องการบริหารจัดการภายในของ TFG ด้วย โดยเฉพาะเรื่องเอ่อเรื่องต้นทุนค่ะ
อืม เรื่องต้นทุนนี่สำคัญมากเลยนะครับ ในธุรกิจแบบนี้การแข่งขันสูง ข้อมูลบอกว่าราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์อย่างพวกกากถั่วเหลืองมันลดลงด้วยเลยครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ มีแนวโน้มลดลงนะคะ ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งฟังดูอาจจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าในสเกลการผลิตใหญ่ ๆ ของ TFG เนี่ย มันก็ถือว่ามีนัยสำคัญต่ออัตรากำไรขั้นต้นเขาเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นคือ เหมือน TFG เขามีการบริหารความเสี่ยงเรื่องราคาวัตถุดิบเอาไว้ด้วย คือมีการทำสัญญาซื้อล่วงหน้า หรือว่าล็อกราคาวัตถุดิบบางตัวอย่างกากถั่วเหลืองเนี่ยเอาไว้จนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า เลย อันนี้ก็ทำให้เขาสามารถควบคุมต้นทุนได้ค่อนข้างดี แม้ว่าราคาในตลาดโลกมันจะผันผวนนะคะ
โอ้ การล็อกราคาวัตถุดิบล่วงหน้าแบบนี้ ช่วยให้คาดการณ์ต้นทุนได้แม่นขึ้นเยอะเลยสิครับ แล้วยังมีเรื่องเอ่อการลดภาษีนำเข้าข้าวโพดกับถั่วเหลืองจากอเมริกาอีก อันนี้ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับ
อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยเสริมที่ดีเลยค่ะ คือการที่ภาครัฐมีนโยบายลด หรือว่ายกเว้นภาษีนำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์สำคัญสำคัญ อย่างข้าวโพดถั่วเหลืองจากแหล่งผลิตสำคัญอย่างอเมริกาเนี่ย มันก็ช่วยลดภาระต้นทุนให้กับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนี้โดยตรงเลย ซึ่ง TFG ก็ได้รับประโยชน์ตรงนี้ด้วยค่ะ ส่งผลบวกต่อความสามารถในการทำกำไรเขา
นอกจากการบริหารต้นทุนวัตถุดิบแล้วเอ่อในฝั่งธุรกิจหมู มีข้อมูลพูดถึงการทำ MOU หรือข้อตกลงอะไรบางอย่างด้วย มันคืออะไรเหรอครับ
อ๋อ ค่ะ อันนั้นเป็นเรื่องการจัดการฝั่ง supply หรืออุปทานสุกรในประเทศเรานะคะ คือผู้ผลิตสุกรรายใหญ่ ๆ หลายราย รวมถึง TFG ด้วย เขามีการทำข้อตกลงร่วมกัน หรือ MOU ว่าจะไม่มีการขยายกำลังการผลิตพ่อแม่พันธุ์สุกรเพิ่มขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง จุดประสงค์หลักๆ ก็เพื่อช่วยรักษาเสถียรภาพของราคาสุกรในประเทศ ไม่ให้มันเกิดภาวะแบบอุปทานล้นตลาดจนราคาตกต่ำเหมือนช่วงก่อนๆนะคะ ซึ่งมันส่งผลเสียต่อผู้เลี้ยงทุกคน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการร่วมมือกันเพื่อรักษาสมดุลของตลาดในประเทศนั่นเอง โห ทั้งโอกาสจากตลาดส่งออก ทั้งการบริหารต้นทุนวัตถุดิบที่ดี แถมยังมีการจัดการเรื่อง supply ในประเทศอีก ทั้งหมดนี้มันสะท้อนออกมาในผลประกอบการยังไงบ้างครับ ข้อมูลที่เรามีนี่น่าสนใจมาก บอกว่าอัตรากำไรหรือ profit margin ช่วง หก เดือนแรกปี หกสิบแปด สูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้ถือว่าโดดเด่นมากนะคะ ในอุตสาหกรรมนี้ ถ้าให้อธิบายง่ายๆ profit margin สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือทุกๆร้อยบาทที่ TFG ขายของได้เนี่ย จะเหลือเป็นกำไรขั้นต้นประมาณ สิบห้า บาท ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม หรือว่าเทียบกับคู่แข่งรายใหญ่อื่น ๆ ในตลาดหุ้นอย่างเอ่อ BTG CPF หรือ GFPT เนี่ย ต้องบอกว่า TFG ทำได้ดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญเลยในช่วงเวลาเดียวกันนั้นนะคะ และผลประกอบการโดยรวมในช่วงนั้นก็ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์หรือ all time high ด้วยค่ะ
โอ้โห แสดงว่ากลยุทธ์ที่วางไว้ทั้งการฉวยโอกาสในตลาดส่งออก แล้วก็การคุมเข้มเรื่องต้นทุน มันได้ผลจริง ๆ นะครับ แต่ในข้อมูลก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่า
ถึงแม้ผลประกอบการจะออกมาดีเยี่ยมเลยทำ all time high แต่อาจจะยังไม่ได้สะท้อนในราคาหุ้นเท่าที่ควร มุมมองนี้หมายความว่ายังไงครับ
ค่ะ อันนั้นเป็นมุมมองในเชิงการลงทุนนะคะ อาจจะตีความได้ว่าตลาดหรือนักลงทุนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ให้มูลค่ากับการเติบโตตรงนี้อย่างเต็มที่เท่าไหร่ อาจจะมีคำถามถึงความยั่งยืนของการเติบโตที่มาจากปัจจัยภายนอก อย่างเช่นปัญหาที่บราซิลเมื่อกี้เนี่ยค่ะ หรืออาจจะกำลังรอดูความชัดเจนของการเติบโตจากธุรกิจใหม่ อย่างเช่นค้าปลีกที่เรากำลังจะคุยกันต่อไป แต่ถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนะคะ เรื่องความมั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศไทยเราเองเนี่ย ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนระยะยาวเขาให้ความสำคัญนะคะ คือในโลกที่หลาย ๆ ภูมิภาค มีความขัดแย้ง มีความไม่แน่นอนสูงเนี่ย ประเทศไทยเราถูกมองว่าเป็นฐานการผลิตอาหารที่ค่อนข้างมั่นคงและปลอดภัย ซึ่งมันก็เป็นผลดีต่ออุตสาหกรรมส่งออกอาหารโดยรวมของเราค่ะ
อืม ประเด็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ก็น่าสนใจครับ สรุปแล้วสำหรับธุรกิจส่งออกที่เป็นฐานเดิมอันแข็งแกร่งนี้ เป้าหมายรายได้รวมปี สองพันยี่สิบห้า ของ TFG ทั้งบริษัทเขาตั้งเป้าเติบโตไว้ที่เท่าไหร่ครับ
นะคะ เป้าหมายการเติบโตของรายได้รวมทั้งบริษัทในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าส่วนสำคัญก็ยังคงมาจากการเติบโตของธุรกิจส่งออกที่ได้ปัจจัยหนุนต่างๆ รวมถึงการบริหารต้นทุนที่มีประสิทธิภาพอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนมากเลยสำหรับภาพรวมของธุรกิจส่งออก ซึ่งเป็นฐานที่แข็งแกร่งมาก ๆ ของ TFG ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าตื่นเต้น และก็อาจจะพลิกโฉมบริษัทได้เลยเหมือนกัน นั่นคือการบุกเข้าสู่ธุรกิจค้าปลีกอย่างเต็มรูปแบบ ผ่านร้าน Thai Food Fresh Market ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ นี่คือเรียกว่าเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ แล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมาก ๆ ของ TFG เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะมันคือการขยับตัวจากธุรกิจแบบต้นน้ำ กลางน้ำคือผลิตและแปรรูป ลงมาสู่ธุรกิจปลายน้ำคือค้าปลีกด้วยตัวเอง
ข้อมูลบอกว่าจากประมาณ ห้าร้อย สาขาตั้งเป้าจะเพิ่มเป็น หกร้อยยี่สิบ แห่งภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้เลย นี่คือเพิ่มขึ้นร้อยกว่าสาขาในเวลาไม่นานเลยนะครับ แล้วเป้าหมายระยะกลางปี สองพันยี่สิบหก คือ แปดร้อยห้าสิบ สาขา และยังมองยาวไปถึง หนึ่งพัน สาขาภายในปี สองพันสามสิบ โห นี่มันระดับการขยายตัวที่ดุดันมากเลยครับ
เรียกว่าเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ประกาศเป้าหมายลอย ๆ นะคะ แต่ TFG เขาก็ทุ่มงบลงทุนก้อนใหญ่มาก ๆ เพื่อสนับสนุนการเติบโตตรงนี้ด้วย ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มีการตั้งงบลงทุนไว้สูงถึง สองพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่ก็คงจะใช้ไปกับการเร่งเปิดสาขาใหม่นี่แหละค่ะ รวมถึงการพัฒนาระบบหลังบ้าน พวกโลจิสติก เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อรองรับเครือข่ายร้านค้าปลีกที่มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ
ลงทุน สองพันห้าร้อย ล้านบาทในปีเดียวเพื่อธุรกิจค้าปลีก แสดงว่า TFG ต้องมองเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างในธุรกิจนี้มาก ๆ เลยนะครับ ถึงขั้นที่ในข้อมูลระบุว่านี่คือ New S Curve หรือแกนขับเคลื่อนการเติบโตใหม่ ที่จะมีความสำคัญเทียบเท่าธุรกิจเดิมเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ คำว่า New S Curve ในทางธุรกิจมันก็หมายถึงแหล่งรายได้และการเติบโตระลอกใหม่ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนบริษัทต่อไป หลังจากที่ธุรกิจเดิมอาจจะเริ่มเข้าสู่ช่วงเอิ่มอิ่มตัวหรือว่าเติบโตช้าลงนะคะ การที่ TFG ลงมาทำค้าปลีกเองเนี่ย มันมีข้อดีหลายอย่างที่สนับสนุนแนวคิดนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นช่องทางระบายสินค้าของตัวเองโดยตรงทำให้เขาใกล้ชิดผู้บริโภคมากขึ้น เข้าใจความต้องการตลาดได้ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถกำหนดราคาบริหารจัดการโปรโมชั่นต่างๆ ได้เอง ซึ่งตรงนี้มันช่วยเพิ่มอัตรากำไรต่อหน่วย หรือ Margin ได้ดีกว่าการขายส่งผ่านคนกลางแน่นอนค่ะ
อ๋อ หมายความว่าแทนที่จะขายไก่หรือหมูเป็นล็อตใหญ่ ๆ ให้พ่อค้าคนกลางหรือ modern trade อื่น ๆ ก็มาหั่นขายเป็นชิ้นเล็ก ๆ ในร้านตัวเอง ซึ่งก็น่าจะได้กำไรต่อกิโลกรัมสูงขึ้น
ใช่ค่ะ โดยหลักการแล้วเป็นแบบนั้นเลยค่ะ อย่างที่ สอง คือมันช่วยกระจายความเสี่ยงทางธุรกิจด้วย จากเดิมที่อาจจะพึ่งพิงรายได้จากการส่งออก หรือการขายแบบ บี ทู บี เป็นหลัก ก็มีขาของธุรกิจค้าปลีกในประเทศ ที่เป็น บี ทู ซี เข้ามาเสริมทำให้โครงสร้างรายได้มันดูสมดุลมากขึ้น แล้วก็ประการที่ สาม ที่น่าสนใจมากคือเรื่องการปรับปรุงประสิทธิภาพของวงจรเงินสด หรือ Cash Cycle ค่ะ
Cash Cycle หรือวงจรเงินสดนี่ เอ่อ มันสำคัญยังไงนะครับ แล้วมันดีขึ้นยังไงครับ
Cash Cycle ก็คือระยะเวลาตั้งแต่บริษัทจ่ายเงินซื้อวัตถุดิบไป จนกระทั่งได้รับเงินสดกลับมาจากการขายสินค้านะคะ ยิ่งสั้นก็ยิ่งดี ถูกไหมคะ เพราะหมายความว่าบริษัทมีสภาพคล่องดี ไม่ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนเยอะ ข้อมูลระบุว่าการมีร้านค้าปลีกที่ส่วนใหญ่ขายเป็นเงินสด หรือ credit term สั้นๆ เนี่ยทำให้ Cash Cycle โดยรวมของ TFG ลดลงจากเดิมประมาณ สามสิบห้า วัน เหลือแค่ราวๆ ยี่สิบห้า วันเองค่ะ การที่เงินหมุนเร็วขึ้น สิบ วันนี้ถือว่ามีนัยสำคัญมากนะคะสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่แบบนี้ มันช่วยลดภาระดอกเบี้ย ลดความต้องการเงินทุนหมุนเวียน เพิ่มความคล่องตัวทางการเงินได้เยอะเลยค่ะ
โห ลดจาก สามสิบห้า หรือ ยี่สิบห้า วันนี้เร็วขึ้นเยอะมากจริง ๆ นะครับ ฟังดูมีแต่ข้อดีเลย แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งในสนามค้าปลีกจริงๆล่ะครับ โมเดลร้านไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ตเนี่ยเขามีจุดเด่นหรือความแตกต่างยังไงบ้างครับ เมื่อเทียบกับตลาดสดแบบเดิมๆ หรือพวกร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตอื่น ๆ ที่มีอยู่เต็มไปหมดเลย
ค่ะ จุดแข็งหลักที่ TFG เขาพยายามจะชูขึ้นมาก็คือการเป็นผู้ผลิตขายเองอะค่ะทำให้เขาสามารถนำเสนอสินค้ากลุ่มเนื้อสัตว์ทั้งไก่ทั้งสุกร ในราคาที่เข้าถึงง่าย หรืออาจจะถูกกว่าราคาเฉลี่ยในตลาดสดทั่วไปได้ ขณะเดียวกันก็พยายามสร้างความแตกต่างจากตลาดสดด้วยเรื่องเออความสะอาดสว่าง ดูทันสมัยกว่า แล้วก็นอกจากนี้เขาก็ไม่ได้ขายแค่สินค้าของตัวเองอย่างเดียวนะคะ แต่มีการนำสินค้าอุปโภคบริโภคอื่น ๆ ที่จำเป็นในครัวเรือน จากซัพพลายเออร์ภายนอกเข้ามาเสริมด้วย เช่นพวกเครื่องปรุงผักน้ำมันพืชอะไรพวกเนี้ยเพื่อให้ร้านมันมีความครบวงจรมากขึ้น เป็นเหมือน one stop service สำหรับการซื้อของสดเข้าครัวนะคะ
อ๋อ เป็นการผสมผสานข้อดีเรื่องราคาจากความเป็นผู้ผลิต กับความสะดวกสบาย ความสะอาดแบบ Modern Trade สินะครับ และผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ มีข้อมูลเรื่องยอดขายสาขาเดิมหรือ Same Store Sales Growth ไหมครับ
มีค่ะ ตัวเลข same store sales growth หรือการเติบโตของยอดขายเฉลี่ยของสาขาเดิมที่เปิดมาแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ปีเนี่ยนะคะ อยู่ที่ระดับที่น่าพอใจเลยค่ะ คือประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเลขนี้สำคัญนะคะ มันบอกว่าร้านที่เปิดไปแล้วเนี่ยยังคงขายดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่โตเพราะการเปิดสาขาใหม่อย่างเดียว แสดงว่าโมเดลธุรกิจเขาได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคในระดับที่ดีพอสมควรค่ะ
เติบโต สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากสาขาเดิมนี่ถือว่าแข็งแกร่งเลยนะครับ แต่ว่าการขยายสาขาเร็วขนาดนี้ มันไม่มีความท้าทายเลยเหรอครับ อย่างเรื่องการควบคุมคุณภาพ มาตรฐานการบริการ หรือแม้แต่การหาทำเลที่เหมาะสม การแข่งขันในตลาดค้าปลีกบ้านเรานี้มันดุเดือดมากนะครับ มีทั้งเจ้าตลาดเดิมอย่าง ซี พี All ที่มีทั้ง เซเว่น อีเลเว่น ทั้ง Makro หรือรายอื่น ๆ อีกเพียบเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนว่านี่คือความท้าทายหลักๆ ที่ TFG ต้องเจอเลย การขยายสาขาเป็นหลักร้อยแห่งต่อปีเนี่ยมันต้องอาศัยทั้งเงินทุนมหาศาล การบริหารจัดการโลจิสติกที่มีประสิทธิภาพมากๆ การฝึกอบรมพนักงานจำนวนมาก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการรักษามาตรฐานทั้งสินค้าและบริการให้มันเหมือนกันทุกสาขา ซึ่งเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากมากนะคะ แล้วการแข่งขันก็สูงอย่างที่ว่าเลยค่ะ ทั้งจากตลาดสดดั้งเดิม แล้วก็ร้านค้าปลีกสมัยใหม่ทุกรูปแบบ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ TFG ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า จะสามารถขยายขนาดหรือ scale up ได้อย่างมีคุณภาพและยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ
แล้วแผนในอนาคตของธุรกิจค้าปลีกนี้ นอกจากจะขยายสาขาให้ถึง พัน แห่งแล้ว มีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ค่ะ แผนใหญ่ที่ถูกพูดถึงแล้วก็น่าจับตามองมาก ๆ เลย ก็คือการเตรียมนำเฉพาะธุรกิจค้าปลีก หรือบริษัท TFG Retail ซึ่งอาจจะเป็นชื่อสมมตินะคะทำการ spin off หรือว่าแยกออกมา เพื่อจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือ SET โดยมีเป้าหมายคร่าวๆ คือภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
โอ้โห spin off ธุรกิจค้าปลีกออกมาเป็นอีกบริษัทในตลาดหุ้นเลยเหรอครับ อันนี้น่าสนใจมาก ทำไมถึงมีแผนแบบนี้ครับ การ spin off มันมีประโยชน์ยังไงล่ะครับ
การ spin off มีประโยชน์หลายด้านเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือมันช่วยปลดล็อกมูลค่าหรือ unlock value ของธุรกิจค้าปลีกที่อาจจะซ่อนอยู่ภายใต้บริษัทแม่นะคะทำให้นักลงทุนเห็นศักยภาพ แล้วก็ประเมินมูลค่าของธุรกิจค้าปลีกได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งโดยทั่วไปธุรกิจค้าปลีกมักจะซื้อขายกันในระดับ valuation อย่าง พี อี ratio ที่สูงกว่าธุรกิจเกษตรหรือผลิตอาหารแบบดั้งเดิมอยู่แล้ว อย่างที่ สอง คือช่วยให้ธุรกิจค้าปลีกที่แยกออกไปเนี่ยมีความคล่องตัวในการบริหารจัดการมากขึ้น แล้วก็สามารถระดมทุนโดยตรงจากตลาดทุน เพื่อนำไปใช้ขยายกิจการต่อไปในอนาคตได้ง่ายขึ้นด้วย โดยที่ไม่ปะปนกับธุรกิจเดิมของ TFG นะคะ
อืม น่าสนใจครับ เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เห็นภาพการเติบโตในระยะยาวชัดเจนขึ้นเลย แล้วการขยายธุรกิจค้าปลีกนี้ เขามองไปที่ตลาดต่างประเทศบ้างไหมครับ
มองค่ะ ข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า เวียดนามคือตลาดเป้าหมายสำคัญลำดับต้นๆสำหรับการขยายร้านค้าปลีกไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ตในต่างประเทศนะคะ เหตุผลสำคัญก็เพราะว่า TFG เขามีฐานการผลิตทั้งไก่และสุกรอยู่ที่เวียดนามอยู่แล้ว การมีช่องทางค้าปลีกของตัวเองในเวียดนาม ก็จะช่วยเสริมธุรกิจที่มีอยู่เดิมให้มันครบวงจรมากขึ้น คล้ายๆกับโมเดลในประเทศไทยเลยค่ะ
เอาละครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ ภาพของ TFG นี่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นเหมือนยักษ์ใหญ่ในธุรกิจผลิตและส่งออกเนื้อสัตว์ ซึ่งก็ครองอันดับ สาม ในตลาดไก่และหมู ทั้งในไทยและเวียดนามเลยกำลังจะเหมือนกับแปลงร่างเป็นผู้เล่นรายสำคัญในสมรภูมิค้าปลีกด้วย ผ่านแบรนด์ไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ตที่โตเร็วมาก และถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนี้ มันกำลังจะพา TFG ไปสู่จุดไหนครับ
ค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งที่เราคุยกันทั้งหมดเข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นว่า TFG กำลังสร้างโครงสร้างธุรกิจที่มันแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็สมดุลมากขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ คือเขามีธุรกิจส่งออกที่เปรียบเสมือนเครื่องจักรผลิตเงินสด หรือ cash cow ที่มั่นคงมากๆ ได้รับประโยชน์จากทั้งความต้องการของตลาดโลก แล้วก็การบริหารต้นทุนที่ดีเยี่ยมทำหน้าที่เป็นฐานรายได้หลัก แล้วก็สร้างกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งให้บริษัท ขณะเดียวกันเขาก็กำลังสร้างเครื่องยนต์แห่งการเติบโตใหม่ หรือ New Growth Engine นั่นก็คือธุรกิจค้าปลีกนี่แหละค่ะ ที่มีศักยภาพในการเติบโตที่สูงกว่า แล้วก็มีแนวโน้มที่จะช่วยยกระดับอัตรากำไรโดยรวมของบริษัทให้สูงขึ้นไปอีกในระยะยาว เพราะว่าการขายตรงถึงผู้บริโภคเนี่ยยังไงมาจิ้นมันก็ดีกว่าการขายส่งอยู่แล้วค่ะ
อืม เป็นการใช้ฐานเดิมที่แข็งแกร่ง มาต่อยอดสู่โอกาสใหม่ที่อาจจะใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำ เหมือนเป็นการวางรากฐานสำหรับอนาคตเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วแผนการ spin off ธุรกิจค้าปลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าทำได้สำเร็จนะคะ ก็จะเป็นอีกก้าวที่สำคัญมาก ๆ ในการปลดปล่อยศักยภาพ แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ถือหุ้นอย่างมหาศาลเลย มันจะทำให้ TFG กลายเป็นบริษัทที่มี สอง ขาธุรกิจหลักที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีมูลค่าในตัวเองชัดเจนมาก ๆ คือธุรกิจผลิตและส่งออกอาหารกับธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ
ดังนั้นปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญของ TFG ในช่วงนี้และก็ระยะต่อไป ถ้าให้สรุปก็คงจะเป็น หนึ่ง. โอกาสในตลาดส่งออกที่ยังแข็งแกร่งอยู่ โดยเฉพาะจากสถานการณ์ของผู้ผลิตรายอื่น และก็ความต้องการอาหารที่มั่นคง สอง. การบริหารจัดการต้นทุนวัตถุดิบอย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่อง และ สาม. การเดินหน้าเต็มกำลังในการขยายธุรกิจค้าปลีกไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ตทั้งในประเทศและก็เตรียมไปต่างประเทศด้วย รวมถึงแผน spin-off ที่น่าจับตามาก ๆ ครับ
ถูกต้องค่ะ ปัจจัยเหล่านี้มันทำงานสอดประสานกันทำให้ TFG มีเรื่องราวการเติบโตที่น่าสนใจ แล้วก็มีผลประกอบการที่โดดเด่นออกมาในช่วงที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า จะสามารถรักษาโมเมนตัมแบบนี้ไว้ได้นานแค่ไหนท่ามกลางความท้าทายต่างๆ ที่รออยู่ข้างหน้าค่ะ
ครับ สรุปแล้วการพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้ทำให้เห็นภาพ TFG ที่กำลังเปลี่ยนแปลง และก็เติบโตอย่างน่าสนใจมากจริง ๆ นะครับ มีทั้งความแข็งแกร่งจากธุรกิจส่งออกเดิมที่ยังคงทำผลงานได้ดีเยี่ยม ได้รับแรงหนุนจากทั้งปัจจัยภายนอก และการควบคุมต้นทุนภายใน ควบคู่ไปกับการเดิมพันครั้งใหญ่ในธุรกิจค้าปลีกผ่านไทยฟู้ดส์เฟรชมาร์เก็ตที่กำลังขยายสาขาอย่างรวดเร็วมากจริง ๆ แล้วก็มีแผนระยะยาวที่จะแยกธุรกิจนี้เข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นภาพการปรับตัวแล้วก็การแสวงหาโอกาสที่ชัดเจนมากๆ แต่ว่าสิ่งนี้ก็นำไปสู่คำถามสำคัญเหมือนกันนะคะ ที่เราอาจจะต้องเฝ้าติดตามกันต่อไป นอกเหนือจากข้อมูลในเชิงกลยุทธ์ที่เราคุยกันวันนี้นะคะ นั่นก็คือในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย การขยายสาขาไทยฟู้ดเฟรชมาร์เก็ตด้วยความเร็วสูงขนาดนี้ TFG จะสามารถรักษาคุณภาพของสินค้า แล้วก็มาตรฐานการบริการให้มันคงเส้นคงวาในทุกๆ สาขาได้อย่างไร และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ จะสามารถสร้างความผูกพันและความภักดี หรือ customer loyalty ของลูกค้าในระยะยาวได้มากน้อยแค่ไหน ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงมาก แล้วก็ตัวเลือกมากมายในตลาดค้าปลีกยุคปัจจุบัน นี่คือความท้าทายในเชิงปฏิบัติการที่สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งน่าจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จของ New S Curve ในระยะยาวเลยค่ะ